เลิกเสยในมือ
ก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมอาร์มริมเล วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Ninja สี่ร้อย นะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้เป็นสีฟ้าคาด ฟ้าดำนะครับผมคาดคาดเทาด้วย มาเดี๋ยวเรามาชมรอบกันเลย คันนี้เนียนเนียนกิ๊บๆเลยครับคันนี้เจ้าของเอามาขายเองดูแลดีมากด้วย ท่อเนี่ยยังเป็นท่อเดิมอยู่เลย มาเดี๋ยวเราไล่ของแต่งเลยด้านหน้าเลย หลักๆนะครับผมที่เราเห็นนี่เลยเป็นชิลเดิมโรงงานนะครับผมอันนี้ ชิลใส ไล่ลงมาเป็นกาดหม้อน้ำตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นของ Ninja สี่ร้อย เลยยางหน้ายางหลังแน่นๆไล่มาข้างบน มือเบรก มือคลัตช์เดิมโรงงานนะครับผมคันนี้ ปลอกแฮนด์เป็นปลอกแฮนด์แต่งนะครับผม ไล่มาอีกนี่ท่อเป็นท่อเดิม ถ้าใครอยากลั่นอยากได้ท่อแต่งบอกนะครับผมเรามีแถมให้ ยางหลังแน่นๆ ผ้าเบรกเหลือๆโซ่สเตอร์ใหม่กิฟเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยเจ้าของเก่าบอกมา มาเรามาดูเลขไมล์กัน ไล่แมน คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับผมเลขไมล์สวยๆเลย คันนี้ เรามีกระจกเดิมท้ายเดิมให้นะครับผมอันนี้ก็หน้าผมเอง ไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกัน อ่าท่อเดิมเสียงนุ่มๆเลยนิ่มๆ เดี๋ยวเรามาเบิ้ลให้ฟังกันผมวอร์มไปละ ก็ตามสไตล์ท่อเดิมครับท่อจะเงียบๆลั่นๆไม่ลั่นมาก ก็สำหรับรายละเอียดคันนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมถ้าใดสนใจติดต่อรถได้ทางเพจ RR superbike จะฝั่งนี้ หรือฝั่งกำแพงก็ได้ชื่อเพจตามนี้เลย สำหรับวันนี้ หรือจะดูตรงป้ายนู้นก็ได้ ออกรถศูนย์บาทครับป้ายนู้น สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ